แฮปปี้กันอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะกับข่าวขำๆข่าวนี้ของแอรินยุกตะทัตนะคะที่เรียกว่าสร้างตำนานกับชุดเดรสที่ใส่ไปงานแต่งเพื่อนค่ะ สร้างมีมให้ทุกคนยิ้มตามตลอดนะคะหลังสาวแอรินยุกตะทัตเนี่ยสวมชุดที่ดูเหมือนยืนปัสสาวะชุดนี้เลยใส่ไปงานแต่งเพื่อนจนกลายเป็นตำนานบทใหม่ค่ะล่าสุดแอรินก็บอกว่าชุดนี้เนี่ย F มาจาก IG ในแบบก็คือสวยมากแต่พอหยิบมาใส่ก็คือขำแทบไม่ออกและมารู้ที่หลังนะคะว่าเป็นของเลียนแบบด้วยแต่เธอบอกเลยค่ะว่าไม่เข็ดกับการสั่งของออนไลน์อยู่ดีจ้า
แต่ เรียวอยู่ คือไม่มีอะไรคือสั่งใน IG แล้วก็ไปที่หัวหินเลยเพื่อไปงานแต่งแล้วก็พอหยิบมาใส่อ่ะค่อยเห็นว่ามันแปลกๆก็เลยถ่ายตามใน story แล้วลง TikTok ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆที่เป็นนักร้องอะค่ะเดินขึ้นมาแล้วบอกว่าแอรินขอถ่ายรูปกับชุดได้ไหมเราก็แบบคะทำไมคะแล้วเขาก็เลยเปิดข่าวให้ดูดังแล้ว
รู้สึกไงครับได้ตำนานได้มีมอีกแล้ว
ก็ดีใจมั้งไม่รู้คือเราก็มันเป็นเรื่องน่ารักของเราใช่คือมันคงเห็นอีกแง่มุมของแอร์ที่จริงๆแอร์ก็เป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว